อรุณสวัสดิ์ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ แม่ก็เตรียมตัวนะคะ ที่จะ พา happy ไปผ่าตัดเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกับ happy เลยนะคะ พ่ออาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าคนที่พาไปก็คือพ่อเองนะคะพ่ออาจจะไม่ได้ทำคลิปตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์พ่อไม่เอื้ออำนวยเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย ขากลับยังไงค่อยๆว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่เตรียมตัวเอา happy นะคะ ใส่บล็อกก่อนนะคะ happy อยู่ในนี้ทั้งคืนเลยนะคะ มีคนไปส่ง happy หลายคนเลยค่ะ เจ้าตัวดีเนี่ยเจ้าตัวดีที่สุด ไป happy ลูกลูกลูก ชาลีเนี่ย สำคัญเลยเนี่ยคนเนี้ย ไปไปแม่พาไปลูก ค่ะลูกไป เดี๋ยวตอนเย็นเราเจอกันลูก happy ไปนะลูกนะ ทุกคน happy กลับมาแล้วนะคะ happy ก็มีอาการซึมๆนะคะ แล้วก็คือยังไม่รู้ตัวเนาะดูแล้วเนี่ยก็ยัง เขาเรียกว่า ยาสลบก็ยังมีฤทธิ์อยู่นิดหน่อยนะคะแต่ก็ยอมนอนในเบาะดีๆนะคะ ลุกอีกเห็นไหมคะลุกขึ้นลุกลงแต่ก็ยอมนอนอยู่นะ แม่ไม่สามารถเอาอะไรมาวางเกะกะ happy ได้เลยนะคะเพราะว่าน้องพร้อมจะม้วนตัวแล้วก็ชนได้ตลอดเวลานะคะ วันนี้ก็คงจะต้องให้อดอาหารนะคะอดน้ำก่อนนะคะ ทุกอย่างจะต้องอดก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าน้องจะฉี่จะอึจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวแม่จะจับเช็ดตัวนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องเคลียร์ให้หมดเลยจะไม่มีอะไรเกะกะน้องเลยนะคะ เพราะว่าน้องยังมึนงงอยู่นะคะยังกระดิกหางอยู่เห็นไหมคะทุกคน น้องยังมึนงงอยู่ยังกระดิกหางอยู่ น้องก็ฟื้นตัวดีนะคะคุณหมอก็อย่างที่บอกไปคุณหมอบอกแล้วว่าไม่อยากทำหมันให้นะคะเพราะว่ากลัวน้องทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ อย่างหนึ่งในการเรื่องของการดูแล happy เนี่ย คุณหมอทราบดีนะคะว่าแม่จะดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวแม่เองก็มีประสบการณ์ในการดูแลหลังผ่าตัดอยู่แล้วนะคะ แล้วแม่เองเนี่ยก็ได้แจ้งคุณหมอไปเบื้องต้นว่า แม่เนี่ยไม่มีเงินมากพอที่จะเอาลูกอยู่ต่อนะคะ แม่ไม่มีเงินมากพอที่จะเอาลูกอยู่ต่อนะคะเพราะค่าผ่าตัดก็ปาเข้าไป 30,000 แล้วนะคะ แม่เขาเรียกว่า จะพูดยังไงล่ะ มันสุดจริงๆอะค่ะมันสุดจริงๆก็วันนี้คุณหมอให้ยาฉีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้แม่ก็จะเริ่มต้นฉีดยานะคะยาที่คุณหมอให้ไปฉีดเนี่ยก็เป็นยา2เข็มด้วยกันนะคะ มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะแม่ก็ลืมไปแล้ว เนี่ยพูดติดปากอยู่ก็ลืมเป็นยาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็น่าจะเป็นยาแก้ปวดลดอักเสบด้วยนะคะ ฉีด2เข็มด้วยกันนะคะ ต่อวันนะคะแล้วก็ทำแผลตอนนี้แม่ยังไม่อยากจับแผลน้องนะคะเพราะว่าน้องยังหงุดหงิดอยู่ นะคะเมื่อตอนพ่อมาส่งเนี่ยเอาน้องจับตัวแล้วน้องมีอาการดุนะคะซึ่งน้องไม่เคยดุเลยแต่น้องมีอาการดุก็เป็นไปได้ว่าน้องเจ็บแผลมากๆนะคะซึ่งแม่จะไม่กวนน้องทุกคนดูสายตาน้องเห็นไหมคะเหม่อลอยมาก เนี่ยค่ะแม่ก็ซูมไม่ได้เนาะพยายามจะซูมสายตาน้องให้ทุกคนดูเห็นไหมคะ ดูนะ แม่พยายามซูมเนี่ยค่ะสายตาของน้อง แม่ยังไม่อยากใส่ชุดรัดน้องนะคะเหมือนชุดที่ผ่าตัดหน้าท้องเนาะ เป็นชุดทำหมันอย่างนั้นแม่ยังไม่อยากใส่ให้เขานะคะเพราะว่ากลัวว่าจะรัดท้องเขาแล้วก็ ทำให้เขาบาดเจ็บนะคะเป็นไปได้แม่ดูตรงนี้ก่อนแล้วก็ใส่คอล่าให้เขาก่อนถ้าเกิดเขาดื้อหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวแม่ค่อยใส่ชุดนั้นอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็คงต้องปล่อยน้องแบบนี้ไปก่อนงดน้ำงดอาหารวันนี้ทั้งวันเลยนะคะก็แปลว่าตั้งแต่เมื่อคืนเที่ยงคืนนะคะที่แม่งด ก็รวมถึงวันนี้ด้วยก็ยังไม่ให้กินอะไรนะคะเพราะว่าลำไส้จะทำงานหนักเพราะว่ามีบาดแผลค่อนข้างเยอะมากๆทีเดียวนะคะ เรื่องการผ่าตัดทำหมัน happy เนี่ยแม่คงต้องยกเลิกเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของ happy เอง นะคะวันนี้ก็ได้ยกหูโทรศัพท์คุยกับนกในเรื่องของ happy นะคะก็บอกเล่าให้นกฟังว่า นก happy เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ พี่แปลกใจมากเลยหมอทั้ง3คนพูดเหมือนกันว่าน้องโดนทำร้าย ถ้าไม่เกิดจากอุบัติเหตุน้องคงต้องโดนทำร้ายแต่ถ้าอยู่กับพี่เนี่ยน้องไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอน นก ร้อนรนมากเลยค่ะวันนี้นกก็เลยพูดว่า เจ้ นกจะไปบ้านนู้นอีกทีหนึ่งเพื่อไปดูแมวที่เหลือว่ายังมีแมวเหลือไหม ถ้ามีเหลือนกจะเอามาทั้งหมด ดูเอาเถอะค่ะ แต่ตอนนั้นที่เราไปกันมาเนี่ย เท่าที่จำได้ว่ามีแค่นี้นะคะ คนอื่นแม่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ตัวอื่นไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่นกทนไม่ได้แล้วค่ะ นกบอกไม่ได้แล้วเจ้ มันเป็นไปไม่ได้ว่าแมวทั้งหมดที่เราช่วยมา6ตัวเนี่ย จะทยอยตายไปทีละตัว แล้วเหลือ happy คนเดียวที่รอดชีวิต แต่ถ้าเหลือ happy คนเดียวที่รอดชีวิต happy ทำไมสะบักสะบอมอย่างเงี้ย เจ็บมาถึง2ครั้ง2ครา happy นี่แม่ต้องบอกก่อนนะว่า รวมๆแล้วเนี่ยก็คือแม่รักษา happy มา2ครั้งนะคะ ครั้งแรกจากการที่ หูโพรงเน่าแล้วก็ ขาดสารอาหารรุนแรงนะคะ เกือบจะได้ผ่าตัดโพรงในเขาเรียกโพรงประสาทหูด้วยซ้ำนะคะ ตอนนั้นน่ะ แต่ว่าแม่ก็พยายามที่จะประคองการผ่าตัดไว้ เพราะว่าเขาไม่สามารถผ่าตัดได้ เพราะว่าผลเลือดไม่ดี กับครั้งนี้ด้วยเนี่ยก็ร่วมแสนนะคะ ร่วมแสนกับ happy แต่ก็ช่างมันเถอะ ถือว่า ได้ช่วยชีวิตหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ ทุกๆคนด้วยนะคะ FC บางท่านนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ให้ทั้งกำลังใจ แล้วก็ บางท่านที่อยู่เบื้องหลังการปิดทองหลังพระนะคะ แม่ไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้ทั้งหมด เพราะว่าเยอะมากนะคะ อย่างที่แม่บอกว่า 20 บาทแม่ได้รับ นะคะ 20 บาทแม่ได้รับนะคะ โอนจากเซเว่นด้วย แม่ขอบคุณมากๆเลย คุณรู้ไหมว่า 20 บาทอะทำให้แม่ซึ้งมากเลย แม่คิดว่าทุกคนมีน้ำใจกับแม่มาก มีกับ happy มาก แม่ขอบคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆ แต่แม่ก็ไม่ได้ไม่ขอบคุณเงินหมื่น เงินพัน เงินอะไรแบบนี้นะคะ คือทุกคนมีกำลังของแต่ละคน แต่แม่ซึ้งใจในความ 20 บาทมากว่า เขาไม่มีนะ แต่เขาแบ่งให้แม่ แม่ขอบคุณจากหัวใจแม่จริงๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันกอบกู้ชีวิตของ happy ขึ้นมา หลังจากนี้อีก 10-15 วันแม่จะดูแล happy อย่างดีที่สุด มีไม่มีค่าฉีดยาไงแม่ต้องไปให้ได้ แม่ฝาก happy ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทุกคนให้แม่กับ happy นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ